สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบริสจะมานำเสนอวิธีการทำสีผึ้งทาปากหรือว่าลิปบาล์มจากน้ำมันมะพร้าวค่ะ ที่คิดจะทำสีผึ้งทาปากจากน้ำมันมะพร้าวด้วยเนี่ยก็เพราะว่า เคยได้ลองทดลองทำน้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมันมะพร้าวนั้นเกิดการแข็งตัวในฤดูหนาวค่ะ ก็เลยคิดที่จะทำสีผึ้งทาปากเพราะมันใช้ง่ายด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบกันเลย นี่ค่ะ อันแรกนะคะก็คือขี้ผึ้งค่ะ ที่เห็นสองอันนี้แตกต่างกันก็เพราะว่านี่เกิดจาก ผึ้งอ่อนแล้วก็ผึ้งแก่ค่ะ ขี้ผึ้งแท้นั้นดูง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือเวลาที่เราบิด มันจะสามารถบิดได้เลย ค่ะ และนี่อันที่สองค่ะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ ไปใส่แบบนี้ ตลับค่ะ ใบเตย ใบเตยนี่นะคะ เราเอามาเพิ่มกลิ่นให้สีผึ้งของเรานั้นมีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเคยได้ทดลองทำแล้วบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบกลิ่นของน้ำมันมะพร้าวด้วยนะคะ ถ้วยเล็กค่ะ ถ้วยตวง อันนี้เราใช้เท มีด ช้อนค่ะ แล้วก็เขียง และนี่นะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือลังถึงหรือว่าซึ้งนั่นเอง น้ำเปล่าค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวางใบเตยลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เราก็จะใช้ถ้วยเล็กนะคะ เราจะอบเขาสักประมาณ 5 นาทีหรือว่าให้น้ำเดือดนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการอบให้ความร้อนแก่ถ้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ระหว่างที่เรารอให้ถ้วยนะคะ อบไว้ สักพักหนึ่งเราก็มา เตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีขี้ผึ้งนะคะ นี่ค่ะการหั่นขี้ผึ้ง แข็งมากนะคะ ขี้ผึ้ง ก็จะขี้ผึ้งนะคะ ก็จะแบบเหนียวเหนียว แข็งนิดนึงค่ะ ให้ บีจะใช้เป็นขี้ผึ้ง2สีนะคะ ตัดขี้ผึ้งนะคะ ให้ได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อน้ำเราเดือดแล้วก็ใส่ขี้ผึ้งลงไปเลยค่ะ 1ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะตามด้วยน้ำมันมะพร้าวค่ะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ หรือ2เท่าของขี้ผึ้งนั่นเองค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็เปิดไฟนะคะ รอให้ขี้ผึ้งกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยผสมกัน อย่าปิดฝานะคะ เพราะถ้าเกิดว่าปิดฝาเนี่ยจะทำให้ น้ำไอน้ำนะคะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยระเหยขึ้นไปแล้วก็ระเหยขึ้นไปทำให้เกิดไอน้ำมันจะหยดลงไปที่น้ำมันมะพร้าวของเราได้ ซึ่งก็ทุกคนก็คงทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าน้ำกับน้ำมันนั้นเข้ากันไม่ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อมันผสมละลายเข้ากันแล้ว แล้วก็คน สักพักหนึ่ง เทใส่ ภาชนะที่บรรจุได้เลยค่ะ ค่อยๆหยอดนะคะ ไม่งั้นจะล้นแบบนี้ได้ค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวกับขี้ผึ้งเนี่ยจะแข็งตัวเร็วมาก ถึงแม้จะมีอากาศหนาวๆหน่อยๆเนี่ยนะคะ น้ำมันมะพร้าวกับขี้ผึ้งก็จะแข็งตัวเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเมื่อเราเอาออกมาเทพักไว้แป๊บเดียวแข็งแล้วค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะมี ลิปบาล์มหรือว่าสีผึ้งทาปากหรือว่าที่เรียกกันว่านวดปากนั่นเองนะคะ ไว้ใช้กันง่ายๆที่บ้านนะคะ เป็นการต่อยอดหรือว่า เพิ่มผลผลิต
ค่ะและนี่นะคะก็คือขั้นตอนและก็วิธีการทำสีผึ้งทาปากจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ก็สามารถลองไปทำกันได้ที่บ้านนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ